ค่ะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีสิพามาพ้อกับต้นกระเจี๊ยบ พ่อแม่พี่น้อง นี่ อัน ยังว่า หัวน้อยเพิ่นตัดเอา นี่ ฝักกระเจี๊ยบ นี่
หมากกระเจี๊ยบ
หมากกระเจี๊ยบไป อันขายให้เขา เขาสั่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ปลูกกินปลูกขายพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ กินบ่หมดก็ขายอย่างเดียวล่ะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องก็ว่ามาเก็บไป
เออ นี่ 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 อันป้าตุ้ยกะปีก็คิดว่าอันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงแบบต้ม บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้
กระเจี๊ยบ
อันนี้กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบผัด
กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบอัน
เขียว
เขียว พ่อแม่พี่น้อง นี่ ดอกเหลืองๆ นี่ล่ะ ดอกมันกินได้บ่หัวน้อย
จัก บ่เคยกินจักเทื่อ
เด้
กินแต่หมากมันนี่แหละ
มันน่าสิ ดอกมันน่าสิมีผลประโยชน์อีหยังจักอย่างหนึ่งอยู่เด้เนาะ
มันเป็นดอก มันเป็นดอกแล้วมันก็เป็นหน่วยมันนี่แหม
เด้
เออ มันเป็นดอกแล้วมันเป็น
อ๋อ เป็นดอกแล้วก็เป็นฝัก
เออ เป็นดอก
โอ้ แล้วเป็นฝัก โอ้ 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 พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นดอกก่อนเด้อ เป็นดอก เป็นดอกเสร็จแล้วมันก็จั่งค่อยอันเป็นฝัก พ่อแม่พี่น้อง เออ ป้าตุ้ยกะปีก็คิดว่าอันฝักต่างหาก ดอกต่างหากซั่นเด้ พ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นดอก ก็ยังเป็นหน่วย
เออ
มันบ่งามปานใดเลย ข้างในเห็นงามปานนี้
โอ้ ยังมีทางในอีกอยู่เตะ
ทางในท่วมหัวยังมือเลยตัดลงเลย
เออ อย่าปล่อยให้มันสูงปานนั้นติ
ตัดลงเด้ มันเอาบ่ถึงนั่นเลย ตัดมันลงให้โป่งมัน หัวแต่สิโป่งใบใหม่
เออ อย่าไปให้มันสูง เราเถียงนาน้อยไผอยู่ เถียงนาน้อยนี่
เถียงนาน้อยเก็บของ อุปกรณ์ไฟ เอาอุปกรณ์เกษตรนี่ล่ะ
เตะ โอ้ จ้ะ นี่ อัน มันเป็นดอกก่อน พ่อแม่พี่น้อง เป็นดอกแล้วก็จั่งค่อยเป็นฝักเด้อค่ะ อันแก้โรคหยังแน่หัวน้อยกินนี่มีแบบ อันคุณประโยชน์ของมันมีบ่
แก้โรคกระสับ อันหยังล่ะ ถ่ายง่าย อิหยัง
เออ กินแล้วก็ถ่ายง่ายว่าติ
แล้วก็ระบาย
เป็นยาระบาย พ่อแม่พี่น้อง
ยาระบาย
ค่ะ ป้าตุ้ยกะปีก็บ่ฮู้ว่า เออ มันนั่น อันนี้เพิ่นตัดนั่นออก พ่อแม่พี่น้อง พี่ ดอกงามอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง เป็นฝัก เป็นฝักสัก เอ้ย เป็นดอกซะก่อน
ไปถ่ายเอาต้น ต้นบักฮุ่ง ต้นกล้วย ลง
เป็นดอก เป็นดอกเสร็จแล้วจั่งค่อยเป็นหน่วย เป็นฝักเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้ะ ค่ะ ดอกกระเจี๊ยบ ค่ะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ พ่อแม่พี่น้อง นี่ ดอกกระเจี๊ยบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเมิง มาเมิง ผู้ใดบ่เคยเห็นกระเจี๊ยบ ป้าตุ้ยกระปี๋ก็ว่าหลายคนก็คือสิบ่เคยเห็นต้นกระเจี๊ยบคือกันล่ะ จั่งป้าตุ้ยกระปี๋นี่ก็ยังบ่เคยเห็น ครั้งแรกในชีวิตที่เห็น ที่ได้ฮู้ว่าดอกกระเจี๊ยบเป็นจั่งซี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ